มีคนสิบห้าคน ทำงานชิ้นหนึ่งเสร็จภายในยี่สิบวัน ถ้าใช้คนงานยี่สิบห้าคน งานจะแล้วเสร็จภายในกี่วันกสิบ ขสิบสอง คสิบห้า งสิบแปด เตรียมสอบราชการภาคก มีวิธีคิดดังนี้ จากสูตร จำนวนคนงานหนึ่งคูณจำนวนวันหนึ่ง หารจำนวนงานหนึ่ง เท่ากับ จำนวนคนงานสองคูณจำนวนวันสอง หารจำนวนงานสองจากโจทย์ มีคนสิบห้าคน ทำงานชิ้นหนึ่งเสร็จภายในยี่สิบวันแทนค่าจะได้ สิบห้าคูณยี่สิบ หารจำนวนงานหนึ่งถ้าใช้คนงานยี่สิบห้าคน งานจะแล้วเสร็จภายในกี่วัน แทนค่าจะได้ ยี่สิบห้าคูณจำนวนวันสอง หารจำนวนงานสองคนงานสิบห้าคนกับคนงานยี่สิบห้าคน ทำงานชิ้นหนึ่งเหมือนกัน จะได้ จำนวนงานหนึ่งเท่ากับจำนวนงานสอง ให้จำนวนงานมีค่าเท่ากับ x แก้สมการเพื่อหาคำตอบ โดยตัดค่า x จะได้ สิบห้าคูณยี่สิบหารหนึ่ง เท่ากับสามร้อย ยี่สิบห้าคูณจำนวนวันสองหารหนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบห้าคูณจำนวนวันสองแก้สมการ สามร้อยเท่ากับยี่สิบห้าคูณจำนวนวันสอง นำเศษหนึ่งส่วนยี่สิบห้ามาคูณทั้งสองข้างของสมการยี่สิบห้ากับยี่สิบห้า หารกันหรือตัดกัน ได้หนึ่งกับหนึ่ง สามร้อยกับยี่สิบห้า หารกันหรือตัดกัน ได้สิบสองกับหนึ่งจะได้ สิบสองเท่ากับ จำนวนวันสองดังนั้น ถ้าใช้คนงานยี่สิบห้าคน งานจะแล้วเสร็จภายในสิบสองวัน คำตอบของข้อสอบนี้คือ ขอสิบสอง